ในตอนนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าการนำการจัดการความรู้มาสู่การพัฒนาการดำเนินงานและบุคลากรของกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรควรจะเป็นเช่นไรคำที่ง่ายที่สุดก็คือทุกคนเนี่ยอยากไปสู่การเป็นต้นแบบของความสำเร็จ หรือที่เรียกว่า best practice แล้วเราจะเป็น best practice ได้อย่างไรครับอาจารย์
ครับก็เราดูเหมือนกับทำง่ายนะครับ best practice เป็นคำสั้นๆแต่นี้ที่เกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จที่เรา เรียกเขาว่าเป็นผู้ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ best practice กลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ บางคนอาจจะมีความผิดพลาดมาก่อนแล้วแต่ในตัวเขา
ครับ
มีลักษณะพิเศษ เช่นเขาใฝ่เรียนรู้ เขาพยายามจะปรับปรุงนะครับ
ครับผม
แสวงหาความรู้ที่เป็นข้อผิดพลาดนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของความใส่ใจ และที่สำคัญก็คือหลังจากได้ความรู้แล้ว เขาก็มีการนำไปทดลองนำไปปฏิบัตินะครับ ถ้าเขาไม่เข้าใจในขั้นตอนใด เขาก็หาความรู้ใส่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งคิดว่า เมื่อเขาได้เป็น best practice แล้วเขาคิดว่าเขาก็จะเป็น best practice ต่อไป แล้วตัวอย่างของตัวนี้ก็จะส่งต่อให้กับคนอื่นครับ
โอ้จริงๆแล้วเรามีการพอส่งต่อให้คนอื่นคือเขาอาจจะเป็นการฝึกอบรม training ให้กับคนอื่นๆที่สนใจใช่ไหมครับ
ครับในส่วนของงานบริษัทตรงกลางก็ภารกิจหลักก็คือเราก็ร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่สนับสนุน เช่นของกรมปศุสัตว์ หรือสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ที่เป็นส่วนของ โครงการส่งเสริมของทางด้านปศุสัตว์นะครับ
ครับผม
เราก็ร่วมกันทำ KM นะครับก็คือการถ่ายทอดจากคนที่เป็น
โอ้
best practice มาสู่คนอื่นนะครับในกลุ่มหรือเป็นปัจเจกชนก็ตามนะครับนอกเหนือจากตรงนี้นะครับ ในส่วนของงานตรงกลางก็จะมีการนำ best practice ของเราไปเรียนรู้กับคนอื่นด้วยเพื่อเพิ่มเติมให้เขาได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ การนำความรู้ของเขาแล้วก็เพิ่มเติม ในขณะเดียวกันที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือว่าเมื่อเขาได้ best practice เรามีการพูดคุย มีการถอดบทเรียนจาก
ว้าว
ของเขาออกมานะครับ ก็มาทำเป็นคู่มือ อาจจะเป็นคู่มือการเลี้ยงนะครับ คู่มือแนะนำคู่มือการแก้ปัญหา เฉพาะเรื่องเฉพาะครั้ง
ครับผม
นะครับ ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างนิดหนึ่งว่าเนื่องจากว่าการเลี้ยงในพื้นที่ภาค พื้นที่สูงนะครับของภาคเหนือ ในช่วงฤดูหนาวจะมีสภาพอากาศหนาวเย็น
ครับ
แล้วก็บางแห่งมีลมแรงมาก
ครับผม
นะครับ การอนุบาลลูกไก่ในช่วงแรกก็มีปัญหานะครับ อันนี้เราก็ถอดบทเรียนจากคนที่เป็น best practice ในเรื่องของกระบือนมนะครับทำอย่างไรที่หลังจากที่คลอดแล้ว เขาไม่ยอมท้องต่อ
ครับผม
นะครับเราก็พยายามจะหา best practice ของคนคนนั้นมา แล้วก็มาถ่ายทอดให้กับ กลุ่มคนที่คิดว่ายังมีปัญหาหรือยังไม่เข้าใจนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าความรู้ไม่พอเราก็ให้กลุ่มเขามาร่วมพูดคุยว่าต้องการความรู้อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ
อืม หรือว่าบ้านไหนที่ประสบความสำเร็จก็ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ไปเลย
ครับอันนั้นเป็นเป้าหมายของที่โครงการหลวงนอกจากที่ตัวศูนย์ เราเคยพูดกันว่าศูนย์เรียนรู้ ของแต่ละศูนย์เนี่ยไม่ใช่ฟาร์มหรือไม่ใช่กิจกรรมที่อยู่ที่ตัวศูนย์แต่ต้องเป็นกิจกรรมหรือฟาร์มที่อยู่ของเกษตรกรบ้านเกษตรกรแล้วตัวเกษตรกร เป็นคนมาบรรยายมาพูดมาถ่ายทอดทีนี้ตัวของเกษตรกรเนี่ย
ครับผม
ถ้าเราพูดว่าเป็นปัจเจกชนอาจจะเล็กไปเราบางครั้งเราพูดถึงกลุ่ม
ครับ ครับ
ว่าเช่น ของแม่ทาเหนือปี มีศูนย์เรียนรู้ทางด้านแพะนมนะครับก็กลุ่มผู้เลี้ยงแพะนมและจะเป็นกลุ่มที่มาร่วมมาช่วยกันแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้นะครับ
ถ้ามาไม่ถึงกลุ่มก็อ่านคู่มือกันไปก่อน
ครับ
กลุ่มแพะนมควายนมแม่ทาเหนือครับ การรวมกลุ่มของเขาเนี่ยเกิดจากที่เขาเลี้ยงควายนมก่อน พอเลี้ยงควายนมในช่วงหนึ่งเขามีแค่ 3-4 คน ซึ่งตอนเนี้ย พอมี 3-4 คนเนี่ยในการอู้จากันเนี่ยมันก็น้อย พอตอนเนี้ยพอมีกลุ่มเยอะขึ้น มันก็เลยเป็นการรวมกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะมีการอู้จากันเยอะขึ้นนะครับ สาเหตุจูงใจของเราคือปัญหาในการทำงานของแต่ละฟาร์ม แล้วก็แต่ละอย่างของอย่างแพะนมควายนม ซึ่งเราบ่ได้มาอู้กัน แล้วเห็นอย่างหนึงคือทางของศูนย์เองก็อยากให้เรามารวมกลุ่มกันโดยเฉพาะอาจารย์สุชนเปิ้นอยากให้เรามีการอู้จากันเยอะขึ้น เพราะว่าถ้าเราบ่อู้กันปุ๊บปัญหามันก็จะบ่ได้มาอู้กันต่างคนต่างแก้ปัญหามันซึ่งมันบ่ไปจบ ก็เลยพอมาเป็นกลุ่มปุ๊บมันเราก็เลยเริ่มมีการอู้จากัน ปัญหาที่มันแต่ละคนที่เจอกันมาโซะกัน แล้วก็เลยทำให้มันเริ่มแก้ปัญหากันได้ครับ พอมีกลุ่มปุ๊บเราก็เลยมาอู้มาจากว่าเราลองมาตั้งประธานรองประธาน หรือว่าเลขาเห็นยิกัน แล้วพอมาตั้งปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ได้ขึ้นมาปุ๊บเราก็มีผมเป็นประธาน ซึ่งตัวเนี้ยเราก็มีองค์ถึงครบหมดละพอมีปัญหาปุ๊บอย่างก็ห้องกันมา แล้วเราที่สำคัญที่สุดคือมันมีอย่างหนึ่งที่เรา เริ่มกันได้คือการออมเงินการของในกลุ่ม ซึ่งมันเริ่มจากน้อยๆแต่ตอนนี้เงินเกือบจะเป็นใช่ว่าเกือบแสน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ กลุ่มเริ่มที่จะหันผลของมันแล้วครับ ปัญหาที่เราพบที่สุดก็คือของควายนมเนี่ยคือเต้าอักเสบ ของควายแป้นมก็ ประมาณนั้นแหละ วิธีการแก้ปัญหาของเราคือพอหมอเปิ้นมาแนะนำอย่างเนี้ย เกษตรกรแต่ละฟาร์มก็ต้องทำตามครับ ถ้าว่าอันนี้คือมันก็บ่จบ ซึ่ง เราโชคดีว่าตัวเนี้ยของศูนย์เองก็เริ่มมีหมอที่เปิ้นอาสาเข้ามาทำงานช่วยเราหลายๆคนนะครับ ศูนย์เป็นคนชี้แนะหรือว่าบอกว่า เราคนไหนที่ทำอย่างมาเนี่ยคือ เขียนไว้ เขียนไว้ปุ๊บแล้วหลังจากนั้นเป็นองค์ความรู้เพราะว่าของเขานี่คือมันต้องขยายเนาะแป้นมในซึ่งควายนมหรือแป้นมเนี่ยซึ่งเป็นอย่างที่แบบใหม่ของในพื้นที่เราโดยเฉพาะควายนมนี่ใน8จังหวัดภาคเหนือของเขาเนี่ยมันมีแค่จุดนี้จุดเดียว ซึ่งเราเองจะต้องเป็นองค์ความรู้กับจุดอื่นๆเพื่อจะมีวันหน้า พอรายใหม่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะต้องไปแฝงตัวกับอยู่กับผมอยู่ประมาณเดือนหนึ่งซึ่งจะต้องมีการไปเรียนรู้ทำอันเนี่ยคือกลัวไปจะไปบ่รอด องค์ความรู้สิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำกันแล้วเราจะละเพิ่นไปคือเพิ่นมาแฝงตัวเรา1 เดือนเนี่ยอย่างน้อยหลังจากที่เพิ่น จะเอาควายไปเนี่ยผมเขาหรือว่าในสมาชิกในกลุ่มหรือว่าผมเองในประธานกลุ่มเนี่ย จะต้องลงไปตัวหาดูว่าเปิ้นทำยังไงพ่องเป็นไงพ่องคือบ่ใช่ว่าทำแล้วก็คือเอาไปแล้วก็คือเขาปล่อยเลยบ่ใช่ครับ ทางศูนย์เองก็ดูแลเหมือนกัน การทำทำเนียบของเขาเนี่ยคือตั้งแต่ตัวของกลุ่มก่อนนะครับเนาะกลุ่มนี้ก็จะมีตั้งแต่ประธานรองประธาน เลขาหินยิกอันนี้คือจะเป็นตัวของคนไปแต่ถ้าเป็นของตัวของฟาร์มเนี่ยจะเป็นของสัตว์เนี่ยคือเขาจะไล่ตั้งแต่ตัวมีตัวแม่กี่ตัวตัวผู้กี่ตัวลูกกี่ตัวซึ่งเขาก็ต้องทำยี่หมดซึ่งพอเวลามีตังของส่วนของหมอประมาดูปุ๊บมันก็จะพูดว่าที่เนี่ยมันเป็นอีได้หมดครับ บทบาทของสมาชิกของแต่ละคนเนี่ยนะครับเนาะอย่างเช่นว่าประธานก็จะเป็นคนที่ มีวิไออย่างเนี้ยจะต้องเป็นคนเอาความรู้หรือว่าเป็นเรื่องของข่าวสารต่างๆเนี่ยต้องมากระจายให้กับทางสมาชิก และของรองประธานเองก็ต้องเป็นคนที่ประสานกับ ประธานตลอดว่ามีอย่างที่มีอย่างพ่องเนี่ยโดยเฉพาะของเฮนยิกนี่โดยสำคัญที่สุดคือเก็บตังค์ ของกลุ่มซึ่งตัวนี้เขามีกลุ่มออมทรัพย์ซึ่งเขาก็ต้องมีเฮนยิกเป็นคนดูแลอย่างนึงคือเลขาเนี่ยที่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันเพราะก็ต้องมีการจดบันทึกในการประชุมแต่ละครั้ง ของกรรมการเองบทบาทของกรรมการเองก็คือ ต้องมีความเห็นชอบว่าเวลาเขาจะทำอย่างเนี้ยกลุ่มเขานี่เหนียวแน่นเนี่ยผมถามว่ามันอยู่ที่การพูดคุยกันเยอะขึ้นในการร่วมกลุ่มกันเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องมีเวลาคุยกันเยอะเพราะถ้าเขาแบบมีเวลาคุยกันเยอะเนี่ยมันจะทำให้ ของการที่ว่าเขาจะมามีปัญหาบาดได้อู้กันพอต่างคนต่างเนี้ย ต่างคนต่างไปเนี่ยมันจะบ่เป็นกลุ่มแล้วครับ ตอนเนี้ยของเขากำลังจะเริ่มมีเรื่องของศูนย์เนี่ยเรามาเรื่องของ ไก่ซึ่งเป็นไก่ที่เป็นไข่ซึ่งกำลังเอาตัวเนี้ยจะเอามาเป็นกลุ่มของเขาซึ่งเขาก็จะได้มาอู้กันว่าคือ ปัญหาของไก่ก็คือเมียพ่องก็หรือว่าคือเกก็พยายามจะเข้ามาละแต่ตัวนี้เขายังกำลังเริ่มที่ว่าเพราะมีแค่2-3รายอยู่ ก็กำลังจะสร้างเครือข่ายให้กว้างขึ้นแต่ตัวนี้กำลังมองกันว่าเขาอาจจะต้องไปอู้กับงัวนมก็มาหาคนที่มาเป็นแนวร่วมก็เยอะขึ้นเนี่ยตอนนี้ก็กำลังสร้างกันอยู่ครับ